สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขูสุขคนพบพอกับแม่น้องก็หอมอีกแล้ววันนี้เนาะพบพอกันในมืนี่พี่น้องเลยกามาอยู่ต้นไม้ต้นโตพี่น้องกันถ่ายรูปพี่น้องมันจะเป็นต้นนอยงนี่เบิ่งนเด้อพี่น้องเล้อนี่นะต้นมันคิดเอาเลยว่าจะเป็นต้นนอยงพี่น้อง <c ười> เดี๋ยวจะไอชิมาเบิ่งพี่น้องเอย ต้นมันกะคือต้นหมกักอันนี้พี่น้องเลยไผ่หูห้เนี่ยพี่น,อน้องนี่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 หมักอันนี้ลุกลุกพี่นอ้องกับผู้มากับน้าสาวเนาะผู้ก,กับน้องตะวันบนสวัสดีตวะตวันสบายดีด้ตะวันสบายดีมาเก็บมะกระเป็นค่ะมาเก็บเป็นจะมาเก็บบอชคือจะมากินมากินค่ะมากินบ่คือมาเก็บใครมากินเน่ะ เออจะมากินกับว่ามากินย่ดจะมาเก็บอะพี่น่ะคอยเก็บได้เกินของยางนะพี่น่ะเบิ่งพี่น้องเลยมันก็เป็นบ๊อปฝนเดียวน้องเลยพลอยหยากมาเลยนี่พี่หมากฝนเอาไหมธรรมชาติอยู่ป่าอยู่รอนซุกกะมีดิบกะมีดดิงาก็อยากฮักพี่น้องเลยกองเนื้อ่ผูกปู๊ยผูกพี่น้องเลยผู่ดมพัดงาก็อยากฮักเก็บผักก็ได้ช่อ nga พี่น้องเลยช่อ n งาก็เต็มเต็มของยางหูเงินอะพี่น้องเลยพี่ดึกขดโพ Thế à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 . khổ hào này nó cần gì đấy Tôi sẽ ao quá Mày thật kinh nè Dẹp nám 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 Nà này, càng... nam, nam, nam. Nào, nam này ui nam, nam, Ui Nám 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 Nó là nám đâu phía nông ấy Má mà cần đơ Phải giả đơ Mặc xúc mặc đếp mi bất Để kìm đẹp đáy được không phía nông Mà, Má ta kì đây đi Bó đây xúc đó phía nông hồi là... ดูนันหามามันยังดิบอยู่เนาะฟรีใน่อ็นออนมักข่อยหอยนัดยังดิบอยู่พี่น้องมาวันนี้โอหบรอดสุดแล้วสาวหน้าสาวคนเบ้าอยู่พี่น้องเลยจะว่าซุกแล้วว่แจ๊กวะซุกใบแท้คนบ้าคือซุกใบแท้คอยบ้าพี่น้องเลยใช่เละมาดุดเดืองชิลุอยู่ในต้นพี่น้องเลยซุกใบกระตุกโล่โอ้ยน้ำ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 ไปทิ้งได้ตัวน้ำนะยามเนาะ ชิดตรงมาซื้อเนาะมันมีน้ำเลยมาก็กินมาก็เป็นพี่น้องเลยสร้างเป็นเด็กสิออกเด็กมาจักพี่น้องเลยซืือเล้อหอยลาบมันหนี้มันพุทธมาบอกเด็กกระน่ำมาเก็ลมะเป็นมันยังมาล่ะหนามเลยพี่น้องมากระเป็นกินมักชุกมันได้พี่น้องจับบังจับบังจับบังคนกินจับบังคนมันนั่งกินของข่อยและแบบข่อยคนปิดเจ้าก็ไปปิดกินเต้เจ้าอยากอะ ปันจะกินถุงยางไงมาบึงมาบึงพี่น้องเอารถมาใน้อยเละมึงมาบึงดูมาบึงดูนี่ย่องไอ้ผัวมันก็เป็นหมักชุกกะมีน,น่ะกินม,มาบันกินมางหมักชุกันหนิอาแม่เอ,อ,อ้าเอาหมักเดียวนะเอาไปส่อ,สองหรืวป่า นเอาเอาเท้าเมื่อผักป่าเลยคนกินได้เอ้ยมึงแน่พี่น้องเลยคนโลกผู้เป็นปุ๊มปุ๊มอยู่พี่น้องเอ้ยผู้มันก็เป็นไทยเอิญคือกันแน่พี่น้องเลยบ้านเพาเอิญมันก็เป็นนี่จะลายบ้านก็บิเอิญบ่คือกันเนาะพี่น้อง จากบังเอิญพี่น้องเป็นพวจนพ่จนผูกชุกมันไงเนี่ยชุกมันออกซีบอลพี่น้องเลยผูน่เเม้นง่ายมพี่น้องเค่ผูนี่กันไรชิลังเก็บบ่อบบ๊อเมื่อเบรกไม่หากเจ้าปิดจะเฮือนอะไรพี่น้องเลยวันนี้ ว่านั่งกันชีเต็มพงยางไงเนาะจะมาเบิดงานนี่ก็จะเต็มจักนี่หลายจ้าหานุงมาสามชีงายนุ่งพี่น้องน่ะหลายอะลีนู่นอยู่คนหนึ่งไปเก็บเก็บช่วยกันสะปอนพอนะเก็บจดันพอนี่พอนสปอนน้อยสปอนน้อยสปอนน้อยเอาขวดเจดอกกินน้ำกันเนี่ยอ่ะเบาหน่อยเบาเป็นเบาดื่มเด้๋ปะเนี่ย บดมเดียจะขวดเจดรอกินกันนะะเอามเสียมกันนะขวดเจดรอกินนกันเด้อบอเอามาเสียมใครหนาบ่เบาหรอบาลงื่ีเบาได้ไเมแล้วสะพอกันเลยสะพอนเดอกินนกันนอ้มึงบอมาเสียมกูเหอเอามายแบบข้าวเป่ เด็กผงยางเลยพี่น้องกันผู้ปุ้ยพี่น้องมากระเป็นเด้อะมากระเป็นเตีวงนู้ตีวงนู้ตีวงนู้ผัดนอกเมืองไทยนองเลยอยู่ทางฝุ่นมันบ่มีเนาะเพราะว่ามันอันมาอยู่อยู่บ้านเมืองกรุงมันคือบ้านนอกของเฮาบ่มีผลไม้แบบนี้ สุดยอดดีพี่น uh, right. ้องเลยนาวบ่สนะอืมนาวกะทิมเลยมันเนาโอเคพี่น้องเลยชิเดียวชิเมื่อต่ออยู่เพื่อนเนาะเพราะว่าชิเก็บบ่เบิดเนาะชิได้เมื่อเก็บอยู่เพื่อนอีกนะนี่กับเพื่อนเมื่อนั่งกลนไพี่น้องเลยอันนี้ก็คือทางสารดาปีเกัดเองพี่น้องเนาปุ๊ปปุ๊ปปุ๊บกองกำลังเดือบอยู่ปุ๊บชูเติบไล่พี่น้องไม้พวกไล่อยู่ประมาณนั้นมาหกเจ็ดเมตรเพิ่มจ้กบ่หอดบ่เนาะความสูงมันเด้ มันหกเจ็ดเมตรพอดีพี่น้องเลยผู้ปีนขึ้นปีนขึ้นพันนั่นตัวตัวลงมาเซอร์ผู้ยังยังโมเมนต์ง่ายพี่น้องเลยเต็มต้นนึงเนาะต้นมันก็งามคักพี่น้องเลยเสื้อหลุดอยู่นะแต่ว่ามันก็มีเงี้ยมาบอลเหยียบขึ้นพี่น้องเหยียบงาติ้วนั่นก็ขึ้นงานนั่นก็ขึ้นฮอตด้วยเนาะผู้แขนเอาพี่น้องเลยแขนขึ้นมาเก็บก่อนพี่น้องเอ้แบบเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อันกำลังซีเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ็เก็บยามท่านเมิดพี่น้องเลยต้นมันกันเนาะต้นมันก็เป็นพี่น้องเลยพูหน้าสาวเพิ่นก็ย่างเมืก่อนน่ะพูทางสาดาก็หิวอันนี้พี่น้องเอ้ยหิวมันก็เป็นเนาะพูเต็มทุกอย่างหูบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนักปานนี้พี่น้องเอ้ยสิเก็บบดนําเต็มุยางเนาะก็เลยแบกมือต่อพี่น้องเอ้ยแบกม้เพิ่นเก็บอยู่เฮือนพูนพูหน้าสาวเพิ่นกําลังสิข้ามหัวล โอ้ย <c ười> คนหน่อยสีน้ำมังจับจิกเกาะไว้น้ำมังจับกับยังกวนน่มไม่ห้างบาเลวบาเลวไปอันนี้อปลาไปจากก่อนทิ้มองไปก่อนกะคะ ลมลมพี่นองเลยลมพัดลมพัดลมพีก็เรกรียบ่น้องเอโอเคพี่นองเอไม่ไปมอเตอทนก่อนพี่น้องเลยฉีดบริดอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวสาวระดาสีพ e, okay. okay, ้าอย่างพี nowhere, ่น <benim> ้องไงยยัน <Moder> น <ate> ้องของหองบรรทัยในพี่น้องเไยเนาะโดยโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้กะมาหอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องไงนี่มากระเป็นกะเต็มทุกอย่างงงมุ้งง่ายพี่น้องเไยผู้สัมผัสกินพี่น้องเไยผู้ของฝากไอ้ฟังดาวไปหาฟังไทยพี่น้องเไงโมเวอาหารดูเราเราพี่น้องเนาะเป็นเป็นนันมา ของฝากจากประเทศนอกเส้นดอกวิเจ้ามากระเพลินดิของฝากจากประเทศนอกเป็นมากระเป็นผูเก็บต่ออีกบนั่นบนอย่าขอยเต้ผ้าได้ลูกอินแนวอินแนวผูกทั้งทัพ่อประเทศอันเชื่อนรถพี่น้องไงผูกกับทำไมเเพื่อนน้องก็หอมนอนได้มากระดูกเข่าดูกนอนพอดีพี่น้องเลย ผบดงพื้จ้าฝาอะไรยันหนิงหน่อยติอ่าชิดโทษผีน้องไปมาเด้อมาเด้อมาเก็บมะกเป็นพุ่นะมาหยาอยู่เพื่อนอีกไม่หยองอยู่เพื่อนอีกอยู่ผุ่นมันเต็มหงยางรถหัวรถแค่ฮ่าฮ่าฮ่าชิโร่ไปเลยทางนั้นก็ได้เบ๊บป้าว่าเนี่ยมาขัวเจ้าสีมันบอกอือเอ้าลองเนี่ยชาวพันเออบอกไปดีกันเลเด็กเมยเด็กป้ามาฮ่าผีน้องเลย มาต่ออีกเนาะโอ้ยเก็บย okay. okay. ังโบเบิรบ่พี่น้องเลยเบเบิร์ตี่คือว่าบบมีหมากพี่น้องเนาะพอนมันเชื่ยงหมากเลยพี่น้องผมมันยุงพื้นพี่น้องผมมันจะเจือติมในน้มันเชื่ยงหมากพี่น้องเลยหมากก็เป็นเชื่ยงหมากโอ้ยสะออนเน่ยพี่น้องเนาะฝ่ายคุณเองของแท้แน่นอนพี่น้องเมื่อของปลอมเด้อนี่มือก็แตกพะคนน่ะเบิ่งมือแตก บมมีคิมตาผิวท้าอากาศก็ร่มมือก็แตกเว้ยปากก็แตกมือก็แตกหน้าก,ก็แตกปราบปราบอยู่มา <S <S ตกลไปกิน,นได้หนึ่งเพลพี่น้องเลยไอ้น้ำมันก็เป็นเนาะฟักพี่น้องเลยมัวชุบเบอเจ็บจังมามันเป็นน้ำพี่น้องเมื่อกี้นี้ถ้าได้มือตัวเองทั้งเนาะจังหูวชุบเบอเจ็บน้ำพี่น้องเลยอืมพี่น้องเลยค,คือสิบประมาณเนี่ยพี่น้องเลยมาหนี่กันเนาะกับผมมียางลายพี่น้องเลยผู้หัวกับกำลังขึ้นมา จะกินน้ำกินมะกระเป็นลงไปกินตามบางหงบางยาเนาะบ้าเจ็บท้องพี่น้อยก็เพาะขืนนะบ้านตาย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 เพาะขึ้นแล้วโน้นขึ้นโน้นขึ้นเลยอ่ะพี่น้องขืนสิประมาณเนี่ยพี่น้องเอียสั่งไม่น้องก็หอมขึ้นใช่แ้จบคลิปเพียงจะมีกันเนาะโดยอันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี